ครับครับทำความสะอาดเผาบริเวณ <laughs> ยอดเลยครับ ท่านวรวุฒินะครับ ท่านสุภจิตนตะ
จ้าหนังอะไรนะ จ้าหนังยัง
นางสันนั่งนั่งหนังหนังหนังนั่งหนังนั่ง
นั่ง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 แม่นั่งภาษาลาว
หนังหนัง
นั่ง
หนัง
นั่ง
หนังหนังสั้นหนังสั้นหนังสั้นเรียว
เออนั่ง นั่งแม่นั่งลงนี่นั่งลง
โอ้หนังลงอ๋อ คนคนละนั่ง <laughs> ทำภาพยนตร์สั้นเรียวอย่างงี้ <laughs> ถ้าพูดอย่างงี้บอก ไปทำอะไรนะครับวรินทร์ หัวหน้าห้อง
บอกว่าอย่าบอก
ไหน ตัวใหญ่ไหม
คือว่าดันใส่กองไฟเลย
โอ้โหโหดแท้ไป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 ปล่อยเขาไปปล่อย
ปล่อยมันไปอย่างที่เป็น
ปล่อย
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้
มา
อ่ะอาจารย์ไป ไอ้โน้ต นี่นะครับ ผู้ที่ตามต่อยเนน
เจ็บ
นี่นะครับ
เออเดี๋ยว
เนนทำกันนะครับ
นั่นแหละ
อาจารย์เนนมองนะครับ
กวาดไป
ทำทำอะไรครับนี่ครับเนนนี้ทำอะไรครับเนนนี้
ชื่ออะไรครับบอกชื่ออะไรครับ
เอ หน้าตาคือเด็ดคือแจ๋ว ไม่
หมูน้อยครับหมูน้อย
นี่ครับสามเณรอนุรักษ์แม่นสี
จานนี้ผมมูน้อยดูพุงผมดิ
เออ
มีไหม
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับ
นั่นลูกปูกาฟิล
อาจารย์ครับ
ครับ
ยิ้มแฉ่ง อุ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ พูดสิ่งนี้เสียบุคลิกหมดเลยโอ้ย
การแต่งกายการแต่งกายนี่ทำไมแปลกกับร่างกายครับ ผมก็นึกว่าเสื้อผ้าดอได้ นี่นะครับสามเณรที่กำลังจะเดินหนีเพื่อนนะครับ
เสีย
อย่าเดา
เสียความมั่นใจ
นี่นะครับสามเณรที่ กำลังจะมาช่วยกันกวาดนะครับนี่ครับสามเณรที่ขยันนะครับ
มาลงฟันอ่ะ
ฮ่ายิ้มแฉ่งฮ่ายิ้มแฉ่ง
ไอ้เรื่องเต้เขาสิใส่อันนี้
ฮ่ายิ้มแฉ่ง
ใส่จอไปขุดดินขึ้นรถไปทิ้งกับการ
ยิ้มแฉ่ง อาจารย์อาจารย์ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ยิ้มแฉ่ง ไม่เห็นคนไม่เห็นคนถ่ายหรอกนะ
อย่างน้อยก็เห็นเสื้อแล้วเนาะ
ไม่เห็นนะ
หน้าหน้าคนถ่ายรอมาก
หล่อที่สุดในโลกเลยครับ
รอรอจนยมบาลอยากเอาไปอยู่อ่ะ
โอ้โหหล่อจริงไหมเลยหล่อไหม
รอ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 
ฟันหรอครับ
คนถ่ายมันเหรอ เข้ากัน
ตังแกยังไม่มีค่าแล้วไม่มีตังกินข้าวเลยมาเลี้ยงเองโอ้ตาย
โอ้ย ท่านที่พูดไม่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 ถนอมน้ำใจ กระผมเลย ถามผมว่าผมมีตังค์ไหมนั่นก่อน
พี่พี่เอาให้มันเสมอกับพื้น
โอ้สวย แน่นอนแน่นอน ดูดีขึ้น
โอ้แสดงอยู่ตรงมืออ่ะ อ้าวไม่กลัวไปมา
เฮ้ย ไม่ต้องไปอาบน้ำอีกยี่สิบขัน
หยิบมาดิ หยิบเส้นเดือนมา เอาให้วุฒิเอาให้วุฒิ
โอ้ สี่โมงสิบเก้าครับ
สี่โมง
ครับผมสิบหกนะสิบหกสิบเก้านาที มาได้ครับแลกบัตรสแกนหน้าเข้ามาได้ทุกคนอ๋อ ท่านพระอาจารย์อดีตเลขาท่านบอกว่าอยากจะไป
เออ
ดูอันนั้นนะ แลกบัตรสแกนใบหน้าสามารถเข้าไปดูคอนเสิร์ตที่นี่ได้เลย เอา กดระฆังเอาไปดูอะไร โอ้ยได้แล้วครับล้างมือเลยครับล้างมือเลยครับนิมนต์ กดออนแล้วครับนิมนต์เลยครับพักเลยครับกดออนแล้วฮะ โอ้ท่านวรวุฒิ วุฒิเออวุฒิพงศ์ โอ้ได้เลือดเลย โอ้ไกลหัวใจเนาะครับโอ้แน่นอนแน่นอน สาธุขออนุโมทนาครับสาธุครับสาธุ
อันนี้ของใคร
ไว้ไว้ไว้เท่านี้ก่อนก็ได้ครับไว้เท่านี้ไว้เท่านี้ก็ได้พอได้ไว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 ้โกย ต่อไป ครับผม
รถของรถของคนก่อสร้างเอาไปให้เขาด้วย
ครับ
จานถ่ายรูปให้หน่อย
ครับได้เลยครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ได้เลยครับได้เลยครับ
ไอ้ลูกเขาไม่ได้วิดีโอ